สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินคือราศีพฤษภกันย์มังกรนะ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะไพ่ใบแรกนะคะ Page of Swords ห้าดาบ The Hierophant The Sun The Lover Eight of Wands สิบถ้วย The Empress Page of Wands และแปดถ้วย ขยับไพ่นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนะ ไพ่พลังงานของคุณคือ Page of Swords นะ Page of Swords เข้ามาในตอนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนรักนะ อาจจะมีปัญหากัน อาจจะมีปากเสียงกัน หรือว่าทะเลาะกันนะ อ่ะ อาจจะมีเรื่องปัญหาที่มันคาราคาซังนะ ต่อเนื่องกันมานะคะ แล้วมันทำให้คุณเครียดอยู่นะ หรือเป็นเรื่องที่คุณมีปัญหาในเรื่องงานกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานหรือพ่อแม่พี่น้องก็เป็นไปได้นะคะ เพียงแต่ว่าพลังงานของคุณในตอนนี้มันมีความเครียดความกดดันอยู่นะ ห้าดาบเข้ามาตอกย้ำนะคะ อ่า สถานการณ์ของห้าดาบเข้ามาตอกย้ำเนี่ย มันเหมือนเป็นภาวะความเครียดอะ ความเครียดที่มันสะสมระหว่างคุณกับเขา หรือว่ามันเหมือนกับอาจจะเครียดจากเรื่องงานมาแล้วมันทำให้มาพานมีปัญหากันกับระหว่างคนรักของคุณนะ ก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนหงุดหงิดให้กันอะไรประมาณนี้เนาะ แต่พลังงานที่เครียดเครียดเหล่านี้นะคะ ที่มันไม่ดีเหล่านี้จะหมดไปเนาะ เพราะว่ามี The Sun เข้ามา The Hierophant เข้ามานะ ตามมาด้วย The Lover นะคะ ยังไงแล้วคุณทั้งคู่นะ ทะเลาะกันได้ไม่นาน งอนกันได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็มี เอ่อ กลับมาคืนดีกัน กลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะ ปัญหาเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณก็ เอ่อ เจออยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเกิดมาจากไม่มีเวลาให้กัน แล้วมันทำให้มีปัญหากันเกิดขึ้นนะ The Hierophant เข้ามาเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง จะเป็นคนสองบุคลิกนะ แล้วเป็นคนที่โกรธ โกรธง่ายหายเร็วนะ คนคนนี้นะคะ เพียงแต่ว่า เขาเป็นคนที่คอยประคับประคองความรักความสัมพันธ์นะคนคนนี้ ถ้าคุณได้คบกับเขาอ่ะเขาจะคอยดูแลคอยเอาใจใส่คุณนะ เพียงแต่ว่า อาจจะมีบางครั้งบางทีอ่ะที่คุณก็เดาใจเขาไม่ถูกนะ เพราะว่าเนื่องด้วยอย่างที่ Mika บอกนะคะ ว่าเขาเป็นคนสองบุคลิก บางทีอาจจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็เป็นไปได้นะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ถ้าดูดีๆแล้วเป็นคนสุขุม เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้เก่งนะ เพียงแต่ว่าโกรธโกรธช้าแต่อย่าให้โกรธประมาณนั้นนะคะ อืม The Sun เข้ามาแล้วนะ The Sun เข้ามาอย่างที่ Mika บอกนะว่าความเครียดความกังวลใจหรือว่าการที่คุณมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้จะหมดไปนะคะ ความรักความสัมพันธ์จะกลับมาราบรื่นเหมือนเดิมนะ The Sun เข้ามาเนี่ยคุณจะจบจากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะ เป็นความสมหวังที่จะเกิดขึ้นในความรักระหว่างคู่ของคุณนะคะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวแล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้นนะ หรือก็เป็นไปได้นะคะว่าระหว่างคู่ของคุณนะ อาจจะมีโอกาสได้ ร่วมกันซื้อของอะไรใหม่ๆ อาจจะมีการร่วมกันวางแผนสร้างอนาคตเหมือนกับว่าคุยกันเรื่องแต่งงานนะ คุยกันเรื่องมั่นหรือว่า อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์จากคนรักคนคุยแล้วก็ปรับความสัมพันธ์เป็นแฟนกันก็ได้นะคะ เพราะว่าความหมายของไพ่ The Sun เนี่ยเป็นความสมหวังในด้านความรักในทุกๆด้านนะ The Lover เข้ามานะยังไงแล้วคุณทั้งคู่ก็ยังมีกันและกันอย่างที่ Mika บอกนะ คุณยังไม่สามารถที่จะปล่อยมือออกจากกันได้ คุณไม่สามารถที่จะ move on ออกจากกันได้นะคะ เพราะว่าด้วยสายใยแห่งรักด้วยความรักอ่ะมันมีความ มันมีเยื่อใยต่อกันอยู่นะ มันจะตัดกันขาดยากนะ Eight of Wands เข้ามาตอกย้ำนะว่าคุณทั้งคู่อ่ะมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมลงทุนอะไรด้วยกันสักอย่างหนึ่งนะ อย่างที่ Mika บอกนะ อาจจะเป็นไปได้อาจจะต้องอาจจะมีการร่วมกันซื้อรถซื้อบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่า Eight of Wands เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะมีการร่วมกันลงทุน ซื้อที่ดินหรือว่าร่วมกันทำธุรกิจอะไรก็ได้นะ ที่ระหว่างคู่ของคุณที่จะทำให้ เหมือนสร้างความมั่นคงให้กับคู่ของคุณนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจอย่างที่พี่กาบอกไปแล้วเนาะมันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มัน เป็นการสร้างรากฐานให้กับ คู่รักของคุณอ่ะเป็นสร้างความมั่นคงให้กับคุณทั้งคู่ในอนาคตได้อะนะคะ สิบถ้วยเข้ามานะเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์กลับมา happy ending นะมีความสุขเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะคะในช่วง เดือนธันวาคมนี้นะมี The Empress เข้ามาด้วยนะยังไงแล้วเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันมีเกณฑ์ที่สมหวังรออยู่นะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ลงตัวเป็นคู่รักที่ถูกใจกันแล้วก็เป็นความรักที่มันเต็มไปด้วยความสุขนะถ้า The Empress เข้ามาน่ะ ใครที่โกรธกันนะคะ ในหลายๆคู่ที่โกรธกันที่ไม่เข้าใจกันนะ จะกลับมาปรับความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งกลับมาคืนดี return กันนะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้นนะคะ Page of Wands เข้ามานะ อ่า ยังไงแล้วตัวเขาเองนะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ชอบการเดินทางนะคะ คนคนนี้นะ ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะ ยังไงเราคบกับเขาแล้วคุณเชื่อใจเขาได้ คุณไว้ใจเขา คุณมีอะไร คุณสามารถปรึกษาเขาได้ในทุกๆเรื่องนะ คุณกับเขาเนี่ยคุยกันได้ในทุกๆเรื่อง คุยกันแบบ มันเหมือนไม่กักอ่ะ มันไม่มีอะไรกักกัน มันไม่มี ไม่จำเป็นต้องแบบสร้างภาพเป็นคู่รักที่สวยใสอะไรอย่างนี้นะ คู่ของคุณเป็นคู่ที่เปิดเผยอ่ะ มีอะไรก็คุยกัน เปิดใจคุยกันแบบแมนๆนะคะ คู่ของคุณนะ แปดถ้วยเข้ามาปิดท้าย เหมือนกับว่า อาจจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบ อาจจะพูดกันคุยกันแล้วมันไม่ มันไม่ถูกใจกันน่ะ แล้วมันทำให้เกิดการงอนกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะ แปดถ้วยเข้ามาปิดท้ายนี่มันเหมือนความรักความสัมพันธ์ที่แบบ อาจจะคุยกันมากไปนะ แล้วอาจจะทำให้โกรธกันเพราะเรื่องที่คุยกันแล้วมันไม่ถูกใจกันนะคะ โดยพลังงานส่วนใหญ่ของคุณนะ เป็นพลังงานบวกหมดเลยนะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะ อ่า แต่มาปิดท้ายด้วยแปดถ้วย เดี๋ยว Mika จะขอเปิดไพ่ต่อให้นะคะว่า แปดถ้วยทำให้คุณทั้งคู่มีปัญหาอะไรกัน มากน้อยแค่ไหนนะ Of Swords ห้าเหรียญ และสามถ้วย โอเคค่ะ อ่า ยังไงแล้วคู่ของคุณนะ จะมีปัญหากันเรื่องอะไรนะคะ เรื่องงานนั่นเองนะ เหมือนกับว่า อ่า ถึงช่วงเวลาที่ควรจะมีเวลาให้กัน แต่มี อ่า ไม่ว่าคุณหรือเขาอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ติดงานด่วนติดงานเร่งขึ้นมานะ แล้วมันทำให้ไม่มีเวลาหวานแหววสวีทกันนะ เหมือนคู่อื่นๆเขาอะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีดินเนอร์ มีสังสรรค์นะ แต่กลายเป็นว่าคู่ของคุณไม่มีเวลาให้คุณ เพราะว่าต้องรีบไปปั่นงาน รีบเคลียร์งานนั่นเองนะคะ มันทำให้เกิดการงอนกัน เกิดความไม่เข้าใจเกิดขึ้นนะ แต่คุณมีสามถ้วยเข้ามาแล้วนะ ยังไงแล้วนะคะ ในช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่นี้นะ สิ้นเดือนนี้นะ คุณมีเกณฑ์ได้มาเฉลิมฉลองได้มีความสุข happy ending กันแน่นอนนะคะ เพราะว่าสามถ้วยเข้ามาแล้วนะ มีเกณฑ์ที่จะได้ปาร์ตี้ที่จะได้ อ่า อยู่กันแบบสวีทนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ อืม ยังไงแล้วนะคะ ยังไงแล้วก็ขอให้แบบเตรียมใจไว้นะ เตรียมใจที่จะไม่โกรธกันไม่งอนกันนะคะ เหมือนกับว่า ไม่ทำให้บรรยากาศความรักมันตึงเครียดนะ เพราะว่ามองว่าเป็นเรื่องปกติของการมีงานเข้าของการติดงานเนาะ อ่ายังไงแล้ว ทุกคู่ทุกคนนะคะ ต้องเจอหมดนะในชีวิตการทำงานนะคะ ยังไงแล้วก็ในปัญหาส่วนนี้ถ้าเผื่อเข้าใจกันแล้วก็ ปัญหาทุกอย่างก็จะไม่บานปลายนะคะ ยังไงแล้วเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะ อยู่ในเกณฑ์ความรักพลังงานบวกเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงนี้นะ ค่ะ ยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ชาวธาตุดินสมหวังในความรักความสัมพันธ์นะคะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ